สวัสดีค่ะ pikul chanel ค่ะ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาดูอะโวคาโดที่เราปลูกเอาไว้ ที่เราเอาเม็ดมันปลูกไว้ตั้งแต่เมื่อสองเดือนที่แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาดู แอบดูมาหลายรอบแล้ว นี่ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหม มันงอกออกมาค่ะ แต่ต้องใช้เวลานานมากเลย สองเดือน เราจะอบเอาไว้อย่างนี้ค่ะ สองเดือนงอกแล้วงอกแล้ว นี่ค่ะ เปิดออกมาแล้ว งอกแล้วงอกแล้ว อันนี้อบไว้มันสิ มันสิมีหยดน้ำอยู่ในกระถางตลอดเลยค่ะ หยดน้ำเปียกๆสำเร็จแล้วค่ะอะโวคาโดของเรางอกแล้ว งอกแล้วงอกแล้วค่ะ ต่อไปก็สิให้มันงอกให้มันออกใบหลายๆก่อนค่ะ ยังสิเอาไปปลูก ทดลองปลูกในกระถางก่อนค่ะ จะปลูกในกระถางดูก่อน งอกแล้วเด้อค่ะ นี่ แต่ว่าใส่เวลาสองเดือนตั้งแต่มือเขาลงคลิปแรกค่ะ ประมาณสองเดือนเลยค่ะ แต่เดือนพฤศจิกา พฤศจิกาธันวามกราค่ะ สองเดือนค่ะ งอกแล้วค่ะ